ซอย
ยังเอาขนมไปให้พี่เบิร์ดพอดี ยังขึ้นเวทีไปพระเอกเขาหมุนวืบหันมาเห็นหนูพอดีหัว
หมุนอีกแล้วติ
หมุน หมุนค่ะหมุนจังไดก็หมุนเถิด
ขยันหมุนเด้ซุมื้อนี้
หมุนก็หมุนบ่เป็นหยังแต่ว่าให้เบิ่งก่อนเด้อว่ามันอยู่ระหว่างอันล็อกที่มันสิพา จอดบ่
เบิ่งอยู่ แต่ว่า แต่ว่าอันอันนั้นสั่นมากเลยหลานสาวเจ้าภาพสั่น
นั่นล่ะคำบ่ได้ขึ้นในตัวกันเปิ้นนะเที่ยมันต้องขึ้นเรื่อยๆ
พี่แบงค์ก็ยื่นหัวมาแต่ร้านเจ้าเจ้าภาพ
บ่มีไผบ่มีไผขึ้น
นั่นกูสิบอกว่าเรื่องใด
ไม่ต้องบอกลูกก็หู หัวยัง
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
อืม โอ้สู้เรื่องยกไว้เรื่องเจ้าของ
โอ้เก็บปาก
ไม่คิดว่ากับหัว
มาผมเป็นแดนลี่ผมจะจ่าผมมีเฮาจ้ะ
เกี่ยวเลย
เป็นหยัง
เก็บปาก
หัวเรื่องนี้หัวใจ
มื้อคืนนี่
เปล่าเว้า
มื้อคืนนี่ไปเบิ่ง
ใส่คลิป
มื้อคืนนี่ไปเบิ่งพ่ออาทิตย์ อันนี้เป็นพ่อตาอยู่บ่ เราทาคิ้วทาผมแบบขาวเลย หรือเราเอาอิหยังมาติดเอาอะแนมแนมขึ้นไปมันขาวเบิดเลย
แก่ไหม
แกเนี่ยแกไปได้อันหนึงแล้วก็เช็ดหน้า
แก่แล้วได้สี่ร้อยนะ
โอ้ยอย่าหักออกก่อนถึงเติมน้ำมัน
อยากออก
สมุนหาเงินเติมน้ำมันรถด้วยนี่
มันเป็นหยังดอกนี้มาดาม
ใส่มาดาม ขอโทษเด้อตั้งแต่มาอยู่หมอลำบ่ได้โอนเงินให้จักบาท
นาน
โอ้ยออกคลิปแล้ว
<laughs> ออกคลิปแล้ว
มาดามเก๋เบิ่ง
มือแรกแล้วกันที่อ้วนมาเลยล่ะ
บ่ได้มีเงินเดือนคือสมัยบ่ได้เป็นหมอลำเด้อ สมัยบ่ได้เป็นหมอลำนี่สำบายจะตาย
ป้าเห็นหยัง
มักมักยากเนี่ย
มักจะ
มักลำบาก
ดีๆวงมาอย่างนี้ล่ะค่ะว่า
มันลำบากแต่ว่ามันก็ม่วนเด้
เออ แต่นกมันยังบ่อยากอยู่กรงเนาะแม่
นกมันต้องเอาไปโบยบิน
เออนกมันก็ต้องเอาไปโบยบิน
อย่าจม
เอ้าบ่ได้จมเนาะ
จมมันหันนี่จม
ก็แค่พูดให้ฟังว่า
ฟังในคลิปบอ
เอาพูดให้ฟังว่าไม่ได้เอาเงินแม่ค่ะ มาอยู่นี่ไม่ได้เอาเงินแม่
พี่แบงค์ลองบ่มวนเด้ร้านเช้าเจ้าภาพ
ทำไมอ่ะ
ร้องไม่เหมือนไอ้นั่นร้องไม่เหมือนพี่เปียก ร้านสาวเจ้าภาพผู้นางสำราบบ่บ่บ่เอาไว้แต่ง
ผู้ร้องตาม
ร้านสาวเจ้าภาพผู้นางสำราบอยู่หน้าเวทีเพิ่นว่าโอ๊ยแต่ละมือนี่ไป
เป็นยัง
เที่ยว
ดนตรี
อ๋อมันเป็นแบบฉบับของเฮาไง เฮาตั้งร้องจังซี่
เสียง ตั้งร้องเล่นเสียง
บ่ แต่มื้อคืนแต่มื้อคืนคุมเสียงบ่ได้เลยสั่น
พี่แบงค์อย่างนี้ ร้านสาวเจ้าภาพมานั่งสับลาบอยู่หน้าเวที มีแต่หน้าตาดี
ใคร
ผู้ใด
ใครอ่ะแม่
สักนิดเทียบ โอ้ย
ผู้ใดแม่
แล้วเขาบอกเรื่องนี้จักล่ะมันจักบอกเรื่องกับไผเขาบ่ได้บอกเรื่องโจสักนิดจังหมด
คนมึงอยู่วงไหน
แล้วเป็นนักร้องนั่นไง
ๆไปทางลองรถแห่
ร้องรถแห่แหม่
โอ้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 อวบนะบอก
ลองกับเปิ้ลลองกับพี่เปิ้ลกุสุมา
อวบอวบอะนะ
นี่นางเอกไม่นั่งอยู่นี่สองคน <laughs> ว่าเขาคิวจีละ
นางเอกใหม่แต่ว่าหน้าเก่า
เอ้าไม่ได้แกะเวอร์ชันนี้เลยนะแบงค์แกะเวอร์ชันไอพี่แม็กกี้
พี่แบงค์เอ๊ะ
อืม
ต้องต้องไปฟังกัน
ยืนแกะอยู่ข้างห้าง
ต้องไปฟังต้นฉบับร้องสด
รู้อ๋ออ๋อบอเคยฟังอยู่
อันนี้ก็แกมาจากต้นฉบับได้นี่
มัน มันกับคนละแบบเนาะ
ผมมาจากต้นฉบับได้นี่
ร้องเพราะจริงๆนะน้องต้อมกับร้องเพลงหยังกับมวลกัน
โอ้สองคนนี่ที่สุดเลยล่ะ
เมน
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เทวดาพันหน้าเพิ่น
นี่กระตาอาบน้ำเขาโกบอมีหอด
เอาสิมาแน่ยังไกลๆปากแม่ที่ยังเก็บปากอยู่
ให้ดูหน้าสดๆปิยพรเมืองยโส
ดูยังเขาทั้งหลายเขาจะเห็นดูความสวยงามตัวเองสามารถดูหน้าแม่
เขา สวยงามได้นี่ครับ
สวยงามดาก
ในวัย สี่สิบ กว่าปี
มักสีผมมากเลย
ใต้ผมแม่ไม่เครียดแท้
ผู้จัดการคอยผู้ผู้จัดการคอยเฮ็ดดีดีแม่
เดี๋ยวจะหาย
มีแบงค์ยี่สิบสองใบแบงค์ร้อยหนึ่งใบผู้จัดการหยิบเอาแบงค์ร้อยเอาสี่สิบบาทไปให้เฮา
จะไปยัง
เอาสี่สิบบาทไปให้เฮาใส่
นางยักษ์ดิเตอร์อยู่บ่เมื่อคืนนี่
เอ้ย
นางยักษ์สามตา
เที่ยวเวียงจันทน์
ไม่ได้ยิน
อันใช่ล่ะ
จะมีขอตา
คือได้ยินคนคอมเมนต์ว่าไหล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 อยู่บ่
เอาเสียงออกมาได้กระบุญละตัว
เออนะ
เขาเป็นอยู่ไส
นี่ดิผู้เสียดำด
มาเตยหลายแถบพุ่นละ
โอ้ยบ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงเจ้าของ
เตอร์คอมเมนต์
บ่ผมได้ยินแต่เสียงเว้าเอาเสียงคือแหบแต่ว่า
ย่างหาเสียงเจ้าของมาสั่น
หูบ่คือเตยเดี๋ยวลงคลิป
พี่วัดว่าเอาย่างหาหยังบ่ได้ยินเสียงแม่พี่วัดจนสิจบเพลงเลย
เพลงยัง
ทุกเพลงที่ร้องอะล่ำชี่แฮงบ่ได้ยินเลย
ย่างไปบองเด้
ร้องเพี้ยนหมด
ตรงกลางตัวมอนิเตอร์เลยดิ
แมนมันได้เติม
ปากแม่ก็เป็นแดงๆจังซั่นน่ะ
อย่างยังไง
นั่น
คือขอบปากขวดลิปสติก
ก็แม่อันอันกินลิปสติกกินน้ำใส่ตอนท่านในล่างปากกินลิปสติกนี่ติดปากขวด
จังนาทีเลย
กำลังสิหก
น้องแม่ซอยแท้แท้โหลอยู่ไหน
เสียงดีอยู่ยามนี้
กินข้าวอะไรยังทำอะไรอยู่โอ้โหกงเปิดตาไปใส่บอก
เอื้อยจับไม่ดนตรีร้องขึ้นน้องอยู่ท่าทางอ้าปากสลับสลับสลับน้ำลาย
กินข้าวอะไรยัง
ยันเลยไหล
อยู่งานอยู่งานกำลังสิเดิน
ไหลถามว่าไหลบ่ไหลคือเก่า
ไปพระธาตุไปไหว้อันไปนครพน
เสื้อดำ
ม พี่แบงค์จะพาไปไหว้พระธาตุน้ำแหล่
เสื้อดำมาสั
เห็นเขาเรียนไปบึง
ฮะ
เสื้อมันก็ดำอยู่แล้ว
มันเปื้อน
นครพนม
อยู่ใต้ห้านสกปรก
ก็ฟังเสียง
กันนั่นแหละ
เสื้อผ้า
แต่สิไปขอพรนั่นล่ะเจ้า เจ้าไปเฮ็ดมาละย่างพระนั่น
แต่เมื่อคืนอยู่เดียวเปียวโดดแบบมวนเลย
ย่ามได้สิไป
เอาเอง
เอา
เสียงว่าวเกี่ยวมาอยู่ด้วยนี่
แม่ฟังข่อยสิไปปล่อยมื้อนี้เจ้าไปเฮ็
สาวปากแดง
ดเด้อ ไปเฮ็ดมื้อใดเออเอองานหยังอะมาทันแล้วติ
ถ้ามีบักละมุด เออบักมังคุดเว้าผิดบักมังคุด
มันบ่เป็นหนาของมัน
ถ้ามีถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยัง
งานหยังอีก
ถ้ามีก็จักโลสองโลนี่เลย
บอก
บ่มีดอกมันบ่ทันหอดยามมาก
เออเออเออ
บางคนมันก็ออกปอบทุเรียน
กรุณาอยากแนวมันมี
ยามมันยามฝน
หมากหมากอีหยังยามนี่วะ
เออ
แตงโม
บักกะทาน
บอกแล้วก็อยากกินมังเงาะ
บักหวดขา
มีเงินบ่ล่ะ
ยามนี่บักหวดขาบักแง้วบักแซวบ่
เอาดีๆเด้อเออ
งั้นก็ขอเลย
เริ่ม
เริ่มเลย
เออซัมมิลาจะเดินทางแล้ว
มันเผา
คุยอีกจังหน่อยนะ
เออแล้วบอก
แต่งรูปก่อน
ฟังอยู่
ชื่อว่า
คุยอีกจังหน่อยนะแต่งรูปก่อน
มันเผา
หนึ่งแต่
เออแล้วเหรอดีจ้ะเนาะ
โอ้ทรงผมแบบเท่
โอ้ยหนูจัง
จังด้วย
อาบน้ำ
แม่บ่ทันเองมันจอบแต่ขายแม่ดิเด้
เออ
บ่ไปไหนเขาเฝ้าเลย
เท่ๆแบบดอกรักดวงมาลานี่นี่
แต่แต่มาหอดนี่ท่านน่ะหยุดขับรถ
บ่เป็นทรงเท่ๆหล่อๆแบบ
จัดการไม่รู้เลย
ผู้หญิงแมน
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
เกือบสาม
อุ้ยอ๋ออ๋อยังอัดคลิปอยู่
ๆเอาละเอาละครับผมหมดเวลาแล้วครับอ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ